วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมในการใช้ reward นะครับ ตอนนี้ให้ดูนะครับว่าโอกาสในการใช้ reward ใช้อย่างไรบ้างนะครับเชิญครับ
ครับผม มันจะเป็นการ
นี่ฮะก็เข้าหน้าจอนะครับ ตอนนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวชำระเงินให้ดูว่า reward ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นได้ไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับแต่จ่ายค่าอาหารมื้อนี้นะครับมื้อนี้อร่อยมากนะครับ
มื้อนี้มื้อนี้เท่าไหร่ครับมื้อนี้เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้เท่าไหร่ครับ
หกพันเก้าร้อยหกสิบสามบาทค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
อ่ากดเลยครับกดเลยครับ
หกพันเก้า
เช็คเก็บเงินนะคะ
หกพันเก้าร้อยหกสิบสามบาทนะครับ ตอนนี้ก็ คีย์รายการเงินเข้าไปนะครับ นี่ นั้นไปก็
อ่ากดสร้างคิว อาร์ Code ครับ
ตั้ง คิว อาร์ Code นะครับ รอตัวเลขวิ่งนะครับสีเขียวจะวิ่งดึงตื้อนะครับ
อ่า อ่าเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ท่านผู้การนะครับจะจ่ายผู้การผู้การจะจ่ายครับ
เอของผู้การครับ กดไงครับ รับสิทธิ์ครับ
รับสิทธิ์ตรงนั้นครับ มุมขวาครับ ตรงนั้นรับตรงที่สีขาวนะครับ ตรงนั้นครับ รับสิทธิ์ครับ
อ่ากดกล้องครับ
เรากดกล้องนะครับ เดี๋ยวจะสแกนนะครับ กดเครื่องหมายสแกน คิว อาร์ Code สแกนตรงนี้นะครับ นี่ครับง่ายๆครับ ก็สแกนนะครับ ตอนนี้ ตึ้งนะครับ
ขึ้นตัวเลขมาเลยครับ
ขึ้นตัวเลขมาตัวเลขเป๊ะเลยครับ
ขึ้นครับ พันเก้าร้อย
ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับหกเก้าหกสามถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่ากด
ครับ
ผู้การก็สด
ตกลงครับยืนยันครับ
ยืนยันครับ
ใหญ่ครับ
แค่นี้ครับ เงินก็
ตอนนี้เงินก็เข้าไปสู่
จะไปแล้วจะไปแล้วจะเข้าสู่ร้านค้าเดี๋ยวดูนะครับ
ร้านค้านะครับส่งมา
กดที่หน้าโฮมครับ
หน้าโฮมครับเครื่องหมายบ้านครับ
นี่ครับเงินเข้ามาแล้ว
เงินเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ
แล้วก็นี่ใบเสร็จครับ กดปุ่มสีแดงครับ
กดปุ่มสีแดงครับ
เลื่อนนะครับ
สามารถ ทำใบเสร็จได้นะครับ เรียบร้อย
นะครับ อ่านี่เป็นตัวแลกเงินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เวลาที่ร้านจะถอนนะครับก็กดไปที่ถอนสามารถถอนเงินได้เลย
เห็นไหมยอดเงินเข้ามาแล้วครับบัญชี
กดกดตัวเลขก็ถอนเลยเข้าบัญชี
ถอนเงินได้เลยเข้าบัญชีนะครับ รอรอโหลดร้านนิดนึงครับ โอเคตามนี้
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้
เป็นไงบ้างครับเข้าใจไหมครับ
reward เรียบร้อยง่ายไหมครับดีครับ
แล้วมาดูสิครับว่าพี่ได้เงินคืนหรือยังค่าเปอร์เซ็นต์
รับดี อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราดู
ห้าชั้น
ค่าเปอร์เซ็นต์พี่ดู
ดูมาดูแข่งกันสิครับ ตอนนี้ใครได้บ้างนะครับ ศูนย์จุดเป็น
นี่ครับ
เอ
พี่ได้คืนมาแล้วเห็นไหมครับนี่ไง
อ
ได้มาครับนี่
นี่ส่วนลดสามสิบสี่
ส่วนลดผมสามสี่จุดแปดสอง
อ่าแล้วพี่โบพี่โบได้
ค่ะนี่ไงคะมาทันทีเลยตรงนี้
อ่าพี่สุธีครับ
สามสิบแปดบาทสามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์ครับ
นี่ไง
ตัวเอฟ
ได้ครับศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นเหมือนกันครับ
อ่าขยายหน่อยขยายหน่อย
ได้เหมือนกันครับตอนนี้อ่า
โอเคนะครับ
ได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้
อ่า
อ่ะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า
อันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ห้า
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้า
เปอร์เซ็นต์
อ่าแล้ว
เปอร์เซ็นต์
คนใช้ได้ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นสมาชิกห้าเปอร์เซ็นต์คนที่นำติดตัวคนนี้ติดตัวใช่ไหมอ่ะคนนี้ได้
ครับ
ศูนย์จุดห้า
จุดห้า
คนนี้แนะนำมา
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าอ่ะ
ที่ศูนย์จุดห้า
บีผมศูนย์จุดห้า
ถ้าหยิบขึ้นมาได้มา
อีกคนมีศูนย์จุดห้านะครับ ทุกคนได้ ศูนย์จุดห้า เท่ากันหมดนะครับ เอาเย้